สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมช่องพี่พี่เกษตรฟาร์มเนาะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งมันนาเนาะครับ หลังจากปลูกมาแล้วประมาณจักเดือนแล้วล่ะครับ ปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนาะครับ ปลายเดือนพฤศจิกายนกะตอนนี้กะเดือนต้นเดือนเมษาแล้วเนาะครับ วันที่2เมษาเนาะครับมื้อนี้ เป็นเวลา3เดือน4เดือนแล้วครับ ที่ปลูกมาเนาะครับ มาเบิ่งเนาะครับตั้งแต่ปลูกมา ฝนบ่ตกใส่จักเทียครับ เป็นมันนาเนาะครับ เป็นมันนาดินทรายนี่ครับ ข้างล่างก็เป็น พื้นที่ หน้าว่างเนาะครับไว้ถ้าเลี้ยงสัตว์เนาะครับเลี้ยงงัวเนาะครับ เลี้ยงงัวไปพร้อมปลูกมันไปพร้อม นี่แหละครับตั้งแต่ปลูกมา ฝนเพิ่งตกมาใส่เมื่อวันที่27เนาะครับ ฝนตกใส่เมื่อวันที่26 27เนาะครับ กะ ปีนี้ กะสิบ่งามปานใดเนาะครับเพราะว่า ฝนบ่ดีปานใดเนาะครับ เพราะว่าเพิ่งปลูกมาก็เพิ่งถือฝนเทียเดียวนะครับใส่ปุ๋ยตั้งแต่ห้องพื้นเทียเดียวเด้ครับ บ่มีโอกาสได้เสริมปุ๋ยเลยครับ แต่ดีอย่างหนึ่งเพิ่นเป็นดินทรายเพิ่นก็เลย การลงหัวกันหยังก็สิดีก็ดิน เหนียวอยู่เนาะครับ เป็นมันพันธุ์พวงเพชรเนาะครับ พันธุ์มันที่ใส่เป็นพันธุ์พวงเพชรเนาะครับ เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะครับ ว่าเพิ่นสิหัวดีปานใดเนาะครับหัวใหญ่ปานใดแล้วเนาะครับเพราะว่า นับเวลาเดือนนี้ก็เมษาแล้วเนาะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆเนาะครับปกติ ผมก็สิขุดประมาณต้นเดือน พฤษภาเนาะครับก็เหลือประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับจังปีที่แล้วก็ขุดประมาณต้นเดือนพฤษภาเนาะครับ แต่ปีที่แล้วงามกว่านี้อยู่ครับ เพราะว่า มันฝนดีเนาะครับ ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ ต้นที่ผมขูดไว้ นี่ครับ ขูดไว้เลือกไว้เนาะครับเอาต้นที่สมบูรณ์ที่สุดเนาะครับ หัวเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละครับ หัวดกอยู่ครับ หัวดกอยู่ กะประมาณ ถ่านไฟฉายเนาะครับหัวเพิ่น ประมาณหัวเพิ่นก็สิประมาณถ่านส่ำถ่านไฟฉายนะครับ กะ มันแรงก็เป็นจังซี่แหละครับ <laughs> แต่วันนี้ได้ถือฝนแล้วก็คงสิ ไคแน่ก็เก่าอยู่ดอกครับบัดนี้ถือฝนแล้ว ปกติแล้วก็ขุดต้นเดือนพฤษภาแหละครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ ก็คงต้องรอไปเนาะครับ ไปเป็นเดือนมิถุนาเนาะครับเพราะว่าดีอย่างหนึ่งเนาะครับนาเขตนี้ เพิ่นสิบ่เฮ็ดนาเร็วปานใดเนาะครับ กว่าสิได้ลงหยอดเขาก็ประมาณ เดือน มิถุนาพุ่นล่ะครับกลางเดือนมิถุนา ปกติเพิ่นก็หยอดกลางเดือนมิถุนาครับหยอดเขา จึงเป็นโอกาสดีเนาะครับที่ได้ปลูกมันเนาะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ราคามันก็เรียกว่าตอบโจทย์อยู่พอสมควรครับ ราคา บางพื้นที่ก็4 บาทกว่าบางพื้นที่ก็3 บาท 80 90เนาะครับเป็นมันรวม นี่ครับ คันแม่นฝนดีนี่ท่วมหัวเราดิครับนี่ เป็นมันพันธุ์พวงเพชรเนาะครับที่ผมเลือกมาใส่เพราะว่าผมว่ามัน อัตราการลงหัวเนี่ยมันสิเร็วกว่าสู่พันธุ์อยู่นะครับอีกพันธุ์หนึ่งที่ผมมักก็คือเกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์ก็เป็นหัวเร็วคือกัน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆบ่ยาวเนาะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งแบบบ่ยืดเยื้อเนาะครับ ครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนี้ด้วยครับพี่น้องเป็นช่องที่เปิดใหม่เนาะครับ เปิดได้บ่กี่มื้อเองเนาะครับ เป็นช่องสำหรับคนทำการเกษตรบ่ว่าสิเป็น พืชการเกษตรทุกชนิดเป็นเลี้ยงสัตว์ก็มีเนาะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็มีเนาะครับ เป็นช่องที่ บ่แม่นพืช อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะครับเป็นร่วมหรือว่าเป็นร่วม การเกษตรเข้าไปเนาะครับ ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับ กะ พี่น้องก็อย่าลืมกด ติดตามให้เนาะครับผม สำหรับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ